คืนได้
แต่ไม่รู้วันไหนจำไม่ได้วันอะไรจำ
จำไม่ได้ ปีที่แล้วอะครับ
ปี
ปีแรกเลยนะ
มาสร้าง
ปีมาสร้างปี 2543 43
ปี 3 3
ดีนะ หลังจากได้ข้อมูล ของจากท่าน เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ทำพิธีบวงสรวง ไหว้ทั้งรอยพระบาทและรอยพระหัตถ์ที่ปรากฏอยู่บนพลานหินในเขต สำนัก ป่าภูกำพร้าแห่งนี้
ปริสังราชาปตระโตเวสาสติคันธัพพานังอาธิปติ มหาราชาวสติโสวุตาวิปัสสะภะเวสมานามหาปริลาอิมันโตทุติมันโต มหาราชาวสติโสวุตาวิปัสสะภะเวสมานามหาปริลาอิมันโตทุติมันโตอาชาวิโรปโคเวสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชาวสติโสวุตาวิปัสสะภะนังอาธิปติ มหาราชาวสติโสวุตาวิปัสสะ
ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา ทั้งหลายเหล่านี้ ท่านมีบายศรีดอกไม้เป็นต้น เพื่อบูชาเป็นที่ตั้งแห่งพุทธศาสนา เพื่อเป็นมิ่งขวัญ แก่ผู้บูชาทั้งหลาย และเป็นสิริมงคลแก่ประเทศ ชาติแห่งนี้ตลอด 5,000 ปีเทอญ
5,000 ปี
เป็นว่าการเดินทางในครั้งนี้เราก็ได้ รับผลสมบูรณ์แบบคือได้พบสถานที่สำคัญตามรายการที่กำหนดไว้ทุกอย่าง แล้วก็ได้พบเพิ่มเติมโดยบังเอิญนะ อย่างที่เราจะมาที่แห่งนี้เราได้ไปพบ ที่เอราวัณ แห่งหนึ่งก็เป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกัน จากนี้ไปเราก็คงจะเดินทางในตอนขากลับนะเราจะแวะไหว้พระธาตุแห่งหนึ่งมีชื่อว่าพระธาตุอุปมุง อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะ เป็นพระธาตุเก่าแก่มาแต่โบราณ หลังจากนั้นเราเดินทางกลับวัดกัน ในปลายปี 2544 นี้เราก็เดินทางช่วงนี้ก็เป็นช่วงสั้นๆเพราะว่าส่วนใหญ่ เราก็ไหว้พระธาตุ เดินทางไปทั่วทุกภาคหลายเที่ยวแล้ว นับเป็นร้อยๆแห่งแล้ว
แต่ว่าเรื่องของการไหว้รอยพระบาทนี่ส่วนใหญ่ แต่ถ้าที่ไหนพระที่ปรากฏโดยมากจะต้องพาคนมาอีกเยอะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็แล้วแต่ท่านจะสงเคราะห์ แต่นี่เลยนี่กินบริเวณมาถึงนี่เลย หมายถึงว่ากดไปแล้วปิ้นลงมาเลย กดไปปิ้นมาเลยหินน่ะนะ นี่เหมือนหัวแม่โป้งนะ
ครับผม
<laughs> ดูแล้วให้ดูยังไงไม่ใช่พระบาทนะที่นี่ ถึงมีแสงขึ้นสีไม่เหมือนกัน
ข้างซ้าย
นั่นตรงนั้นพระบาทตรงนี้เป็นนิ้วพระหัตถ์ ข้างขวา กดอย่างนี้เหรอ กดอย่างนี้นะ
นี่ก็เลยก็จำเป็นต้องเสี่ยงอธิษฐาน
ขอสมาลา
ว่าเป็นนิ้วพระหัตถ์จริงหรือไม่แต่ประการใด
หากว่าเป็นรอยนิ้วพระหัตถ์ หัวแม่มือที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่คือเมืองไทย ข้าพเจ้าได้ยกก้อนหินได้ขึ้น แล้วก็ครั้งที่สองถ้าหากว่าเป็น ริ้วรอยพระหัตถ์หัวแม่มือ ก็ขอให้ยกครั้งที่สองไม่ขึ้นณ บัดนี้เธอ ถ้าเป็นพ่อขอเป็นจริงก็ยกไปขึ้นเลย ยกไปขึ้นลูก เอ้าอาจารย์นะผมก็เสี่ยงอธิษฐานอย่างนี้เนาะ
มีเป็น ก็ นิ้ว
นิ้ว
เนี่ยรอยตรงนี้นะ ตรงนี้มันมีรอยนะอาจารย์
นะ
เนี่ย คล้ายๆเหมือนกับเป็นรอยวงกลมมัน แปลก ตรงนี้นะ ที่ว่าเมื่อกี้มีกงจักรมาวางไว้นะแต่ตรงนี้แหละคือรอยของตรงนี้ครับ
อืม
ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้นะ <laughs> ไม่ใช่เสาอากาศ
ชัดมัน ไปดูตอนนี้ชัด
เป็นนิ้วพระหัตถ์เป็นนิ้วหัวแม่มือของพระองค์นะ
อืม
ครับไม่มีผมไม่เคยเจอเลยนะเนี่ยเป็นครั้งแรก
โอ้ยตั้ง
ก็บ่อน้ำทิพย์ก็เขียนไว้
ธรรมชาติหาดูได้ยาก ก็เมื่อกี้เอง
เราจะเห็นว่าในบริเวณแห่งนี้ก็มี ที่สำคัญหลายแห่งคล้ายๆว่า <coughs> เป็นปล่องนะ
หนึ่งนะ
แล้วก็มีเป็นบ่อน้ำ
ไม่ผมไป รวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่
แล้วก็เลยได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์ท่าน
100นะ
จำนวนเงิน 11,200 บาท
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะได้
ขอบคุณมากนะครับคุณสาว
ลาท่านเดินทางต่อไป
ครับไม่เป็นไรไม่ต้อง
เราก็ได้มาค้นหาพบกันมา ตามหากันนานพอสมควรกว่าจะได้มาพบ
ครับครับได้ดูแล
แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอกัน นี่เราก็มาถึงวัดป่า วัดพระรัตนธาตุอุปมุง นะ อยู่ที่บ้านสร้างบุอำเภอตำบลศรีโพศรีสว่าง อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเราเข้ามาถึงปรากฏว่าองค์พระธาตุหักพังลงมาหมดสิ้นแล้วนะ มีต้นหญ้าขึ้นปกคลุมอยู่ แล้วก็ ที่นี่ก็มีโยม ฆราวาสมาถือศีลอยู่ 2-3 คนเท่านั้นเอง ในระหว่างที่กำลังสอบถามประวัติความเป็นมาก็ไม่มีใครทราบได้ นะมีแต่โยมคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนก่อน ที่ทางคณะพวกเราจะเดินทางเข้ามานี่ ตอนกลางคืนได้ยินเสียงเหมือนมีคนมากวาดลานพระธาตุได้ยินเสียงแกลกๆในเวลาประมาณตีสอง ดังไปจนถึงตั้งต้นยางใหญ่
2-3 วันแล้ว ฝันได้2-3 วันแล้วเหรอ
สองจ้ะสามมื้อนี้ล่ะ
บริเวณนี้มักจะมีดวงไฟลอยขึ้นเวลากลางคืนเสมอนะ
เออฝันว่าไง
พอดีหนูฝันว่า
เออ
มีผู้ชายเข้ามาหลายๆคนปูทั้งที่ยากไปทั้งที่
เดี๋ยวปูปู เออเออ
มีผู้ชายเข้ามาหลายๆคนมีแต่คนอ้วนๆเลยมายกพระประธานองค์ดำองค์นั้นขึ้น
เออ
พอได้ยกขึ้นแล้วว่านี่ ซุมผู้ชายซุมนั้นก็เฮ็ดออกมา เอาใบซีใบหยังลังเข้ามาหลายหลายหนูก็เลยมาขอยกน้ำเพิ่นว่าให้ขอยกน้ำในได้จ้าวาจั่งซี้
อืม
ยกขึ้นไปแล้ววันนี้มีผู้หญิงเข้ามา
อืม
อยู่ในนี่ล่ะผู้หญิงอยู่ในถ้ำเข้ามาบัดนี้ก็เลยบอกว่าเอายกขึ้นสูงๆยกแล้วสิมีโชควาจั่งซี้หนูก็เลยฮ้องเอิ้นคนเข้ามาก็เลยหูเมียขึ้น
เออเออยุติธรรม เออ เออ เออ
พอดีไทบ้านก็เลยตีบอกว่า1929 พระเจ้าก็เลยถือทางสารคามมันถือเลขลางจ้ะ
เออแล้วถูกไหมล่ะถูกไหม
หนูถือ5 ใบจ้ะ
ถูกห้าใบเลยเหรอ
จ้า
อืม
ซื้อ2442แล้วก็2992ก็เลยถือ
อืม เป็นโชคเลยนะ
จ้า
เออเสียงอะไรนะ
แล้วมือ กวดตาด
เสียงอะไรนะ
เพิ่นกวดตาดไหมกวด
อ๋อกวาดนะกวาดนะ
ไม่กวดจ้า กวดตาด
เออเมื่อคืนเนี่ยนะ
จ้ากวดตาดบัดนี้ทางลูกก็เลยบ่ให้เว้าว่าแม่บ่ต้องเว้าหูอยู่แล้วว่าสิพอดีเสียงกวดตาดคันนอนลงมันเกิดดังอยู่ทางพุ่นคันนั่งขึ้นมันสิดังอยู่ข้างนี้
เออ เออ อืม
พอดีเข้ามาข้างนี้กวดกวดไป
กวาดทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี่นะ
ตี 2:45จ้ะหนูลุกแล้วหนูก็ลุกยอง
เออตีสอง โยมนอนอยู่ที่ไหนล่ะ
นอนอยู่กุฏิจ้ะ
เออเออเออได้ยินเสียงกวาดนะเออ
เขาไปเบิ่งแล้วตอนนี้ ก็มีโยมผู้หนึงนอนนำผู้เฒ่า
อืม
มานี่ก็เลยว่าเอ๊ะคันเฮ็ดหยังนี่ต้องให้มีหลักฐานกันสิเว้าไปก็บ่ดีว่าซั่น
เอออืม
พอดีหนูก็เลยนอนลุกขึ้นก็เลยว่าย่างไปเบิ่งนาฬิกาอ๋อตี 2:45มันมิดไป
เสียงกวาด เออ
มิดไปพอดีเขาไปสิไปนอนอีกดังขึ้นมาอีกเลยมาจุดธูปนั่งสมาธิ
เออ
ไหว้พระสมาธิก็มิดไป
อืม
โอ้ยังนี่ตี 4โอ้บ่แกล้งเว้ยเขาไปนอนอีกนอนอีกวันนี้ได้ยินเสียงอีกเลยปลุกผู้เฒ่าที่นอนอยู่ข้างนั่นขึ้นมาเบิ่ง
อืม เออ
นึกว่าแม่นพระอยู่กุฏินั่นขึ้นมากวด
เออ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 
แล้วบ่มียามมื้อเช้าก็เลยแกล้งพอจังนึงออกมาเลยว่า
อืม
ย้ายไปเบิ่งกันน่ะมีคนมากวดแปลนบ่เพิ่นเลยจมว่าโอ้ยผู้ใด
กวาดเสียงกวาดก็หมายถึงว่าจะมีคนมา
จ้า
เสียงกวาดหมายถึงว่าต้อนรับเตรียมต้อนรับจะมีคน
สมกวดบ้านมันสิแปลนเบิด ว่าซั่นบ้านมันสิแปลนเบิดแล้วบ่มีผู้มาว่าจังซี่เพิ่นว่ายังอยู่คือเก่าว่าจังซี่
เออจะมีแขกมาเยี่ยม เออเออเออฝันแม่นฝันแม่น เสียงกวาด
ก็เลยลูกชายฟังลูกชายก็เลยบอกว่า
เสียงกวาด เมื่อคืนเนี่ยเสียงกวาดเนี่ยเป็นการบอกไว้ว่า
เตือนนะนะคะ
พระธาตุที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ ให้เราเตรียมต้อนรับจะมีคนมาแขกมาเยือน
จ้ะ จ้ะ
ปกตินี่ไม่เคยมีใครมาใช่ไหม
บ่มีค่ะ
มา ไม่ค่อยมาค่ะ
เออ
มีหลวงปู่ไอ้นั่นหลวง
เดี๋ยวว่าจะมาทำพิธีเดี๋ยว จะได้มาทำให้เป็นสิริมงคลจะได้เจริญนะ
จ้ะ
อืม
มีหลวงปู่แก้งหลวงปู่รู้จักบ่หลวงแก้งไอ้อยู่ขอนแก่นแก้งตาพริก
เออ เออ
เพิ่นสิลงหนังสือว่าอยู่วัดโนด
เออว่าไงว่าไง
เพิ่นนั่งอยู่พุ่นล่ะเพิ่นเห็นเพิ่นว่าโอ้ดีตนเด้ว่าซี่
เออ เออ
เห็นแม่กับลูกนั่งปฏิบัติอยู่ต้นยางใหญ่เพิ่นว่าดีตนเพิ่นบ่เคยมาเด้หลวงปู่
อืม เออพระธาตุนี่เขาบอกว่ารุ่นเดียวกับพระธาตุพนมเหรอ
จ้ะ
จ้าตาเพิ่นเว้าให้ฟังผู้เฒ่าตาปู่ตายานี่เว้าให้ฟังว่า
เออเออว่าไงว่าไง เออ
พระธาตุพนมนี่เพิ่นสิสร้างพ.ศ. 8
สศ8
พ.
ล้มพศ 12
ศ. 8ซื่อๆว่าซั่นจ้า
แล้วก็ที่นี่สร้างพศ12
อันนี้สร้างพ.
ล้มค่ะล้ม
ศ. 11จ้า
11นะ
จ้า
8 9 10 11อีกหลังจากนั้นอีก3 ปีก็มาสร้างที่นี่นะ
จ้าเพราะว่าตัวพุ่นตัวนี้ล่มแล้วตัวพุ่นก็ล่มเพราะว่า
เอ้าอ๋อ
อันนี้มันสิบ่แม่นปูนแม่นหยังเฮ็ดแม่ปูมันเป็นเอายางไม้ติด
เฮ้ยคนสมัยก่อน
ยางไม้ติดกัน
จ้าเอายางบ่งติดซื่อๆนี่เห็นบ่นี่มันบ่แม่นปูนมันเป็นยางไม้ปกซื่อๆยางเอายาง
คนสมัยก่อน
ที่บอกว่าใครก็มาอยู่ก็อยู่ไม่ค่อยได้นะเป็นไงเออ
จ้าอยู่บ่ได้
พระเจ้าอะไร
ปู่เพิ่นบอกพระเจ้านี่มาอยู่
เออ
ตอนหนูมาอยู่5 ปีเนาะหลวงปู่ที่มาอยู่5
เออเออ
ปีนี่
แล้วมีเคยมีพระมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้
อยู่บ่ได้จ้า
อยู่ไม่ได้อะอยู่
เออ
ที่มีพระมาอยู่เนาะ
ต้องไป ก็เมียเชิญไป
เออเรียกเลย
ตะกอนนี่ปู่เพิ่นเป็นปู่นี่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่บ้านเกิดของเพิ่นอยู่ในบ้านสำหูนี่คือว่าเขาปู่จารย์คำสิงห์
เออ
พอดีเพิ่นมาอยู่แล้วผู้เพิ่นผูกคอตายเพิ่นก็เลยได้
เออ
ไปอยู่บ้าน
แล้วเลยพระก็ไปอยู่ทางด้านนั้นโน้น
อยู่ทางนั้นก็เป็นพระประจำบ้านค่ะ
มีเห็นมีนอนอยู่องค์ อ๋อพระประจำบ้านเนี่ย
พระอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็ว่า
แล้วก็ในวัน เพ็ง วันเพ็งวัน พระจันทร์เต็มดวงอะไรนี่มีเห็นดวงแก้วลอยบอก
เห็นจ้ะ
เห็นเห็นเห็นค่ะเห็น
เออเห็นดวงแก้วลอย
เห็นนี่แบบว่าเฮ็ดหยังรู้สิให้มีหลักฐานด้วยกู
อืม
หลักฐาน
อืม
พอดีอยู่มานี่เพิ่นก็บอกว่าสิมีมาร
เอาว่าเห็ นยังไงล่ะเห็นเป็นดวงแก้วลอยไปยังไงล่ะ
เข้ามา ที่เห็นแก้วนี่บ่เห็นอยู่นี่จ้ะอยู่
แต่ได้ว่าก็จะออกจากหนองสิมนะ
ต้นยางทางใต้
ฮะ
ที่จะออกหนองสิมวันพระ
ยาบ่เห็นยาอย่าบอกเพิ่นฟัง
เห็นวันนั้นเห็นอยู่
เออเห็นนะเห็นจากทางไหนอ่ะ
เห็น ขึ้นแตกอยู่หนองสิมนะ
เออแปลกนะ
แตกโป๊ะขึ้นมาเลย
เออ
สงสัยจังซั่นอันนี้
ใส อย่าง
เพราะ
เออ
กับแก้วเลยเห็นอยู่วันนั้น
ว่า
อืม
ตอนนู้นมาอยู่นี่5 ปีเพิ่นหลวงปู่ทองมาเพิ่นสิสาบไว้
เออ
ว่าวัดนี้ผู้ใดมาอยู่ก็บ่ให้อยู่
อืม
แล้วก่อนหลังลูกมาอยู่นี่สิมีอาจารย์วิเชียรมาอยู่ก่อนเพิ่นมาสร้างกำแพงนี่ล่ะปู่ได้บ่แม่นคนญาติโยมก็เข้ามาหลาย
อืม
แต่บัดนี้มีแม่หญิงมามักเพิ่นเพิ่นก็บ่สนใจดอกแต่ไปบิณฑบาตแล้วเพิ่นล้มใส่ว่าซั่นนี่ก็ได้ยินเพิ่นเว้า ล้มใส่เพิ่นเลยได้สิ
อืม
ก็บ่ได้เอาผู้นั้นก็ไปเอาผู้ใหม่
อืม
อยู่ต่อมาอีกมีอาจารย์ผดุงมีคนมาอยู่นำ
อืม
ไทบ้านก็ว่าเป็นกันกับผู้หญิงแล้วต้นยางอยู่ซื่อๆมันหักใส่ทับกุฏิขาดเครื่องนี่กู
อืมเอาพระนี่พระอยู่ไม่ค่อยได้
ก็เจ้าก็ว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์ จ้าก็เลยไล่หนีไล่กันคืนเลยเพิ่นก็สร้างนี่แหละกุฏิได้อยู่นี่ก็แม่นเพิ่นสร้างให้เขามาอยู่
เอา แล้วไอ้พระธาตุนี่ผู้หญิงสร้างหรือเปล่าล่ะสมัยก่อน อุปมือ
ไม่ทราบ
เห็นตั้งแต่ว่าปูสิงทอง
<laughs> ไม่ชอบผู้ชาย นี่ปูกระเบื้องถวายวัดป่า
อันนี้เพิ่นมาศรัทธาจ้าเพิ่นมาศรัทธาเน้นนี่ล่ะเพิ่
การฉลาดเขาช่วง
อืม
นก็เลยมาขอเพิ่นเพิ่นก็เลยมาปูให้
ได้เป็นสสก็เลย
จ้า
มาปูถวายอ๋อ
บาดนี้พออยู่ต่อมานี่ เพิ่นก็เลยว่าปู่ทองมานี่บอกว่าไว้จังซั่นเลยเป็นมาแบบนั้นอีหลีเพิ่นเลยว่าบอกว่าสิมีเณรน้อยเด้อมาอยู่นี่สิอยู่ได้
อืม อืมเน้นน้อย
หนูก็เลยจำได้ก็เลยไปเอาลูกมาอยู่
อืม
ลูกชายนี่เพิ่นบวชตั้งแต่อายุ13 ปี
เอาพระอยู่ไม่ได้เอาเลยเอาเณรมาอยู่
จ้า พอดีอยู่นี่ได้อายุ21 ปีก็บ่ได้บวชไปถามหลวงปู่ผู้เพิ่นบวชให้หลวงปู่คำพันธ์น่ะ
อืม มีไหม มีคนแอบ
เพิ่นว่ามีอาจารย์ผดุงมาขุด
มี ฮะพระ
แต่ข้างนอก
เออ
เฮ็ดแบบเขาเจ้าก็บ่ให้ขุดจังซี่
อย่าให้ขุด
บ่ให้ขุด
อย่าให้ขุด
เพิ่นว่าสิขุดแล้วเพิ่นบ่ให้ขุดจ้า
ขุดแล้วก็ตีกระบาลเลย
จ้า
บ่ให้ขุด
เอาไม้ตีกระบาลบอกเป็นพระเป็นเจ้านี่เออ
แล้วอยู่ต่อมานี่มีพระมาอยู่หลายมื้อนึงพระองค์นี้เขามาเพิ่นว่าเพิ่นมาจากไอ้บ้านดอนกอกบ่
อืม
จ้า
อืม
ขนพระพุทธรูปยังมาเบิดกูหน้าตาก็ดีเด้มาพอได้มาอยู่เนี่ยก็มื้อนึงย้าย3กุฏได้ว่าโยมแม่ว่าซั่นตั้งกระปิดให้แน่ว่าซั่นเอาน้ำร้อนใส่เด้อ
เออ เออ
นึกว่าแม่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นไปลวกขอบคุณเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นพันไทย
เออ
ยามมื้อบ่ายลูกเขาไปตลาดลักหนีเลย
เออได้เลย
บ่เห็นเลยอยู่บ่ได้
เออ
มีองค์นึงมาจำพรรษาปีแล้วนี่เพิ่นมาสานกะตา
เออ
สานกะตาขาย เลยบอกว่าบ่ให้สานว่าซั่นเพิ่นว่าคู่นึงได้150 60 ตายกลางพรรษาอ้วนๆอยู่นี่
เออ เออ
เขาอยู่ในนี่ล่ะ
เดี๋ยวจะไหว้พระธาตุกันหน่อยนะเอาได้ได้
จ้า
แปลกเลย
ได้ฟังสำเนียงเสียงว่าวภาษาอีสาน โยมที่ฟังได้ก็จะรู้เรื่องอาตมาเองก็พอจะรู้ มันไม่ค่อยเรื่องนะไม่ได้เรื่อง แต่พอจับเข้าได้ว่าพระธาตุพนมสร้างพ.ศ. 8ที่นี่สร้างพ.ศ. 11นะ แล้วก็ได้ล้มพังลงไปไม่มีการบูรณะแล้วก็ใครก็อยู่ไม่ได้พระเณรก็ลำบากเหมือนกัน นี่เราก่อนจะมานี่ก็กลางคืนมีเสียงกวาด
ราชา
แล้วก็มาบวงสรวงพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง
คันธพานังอาธิปติ มหาราชาปฏิเสตาภิปัสสะภะโหมานามหาปลาอิมันโตพุทมันโต ปัจจุบันริสาราชาวิโรปโคเอสาสติราชานังอาธิปติ มหาราชาปฏิเสวุตาวิปัสสะภะโหมานามหาปลาอิมันโตพุมันโต สัพพิกาเมสโรติสิสิสตติกันตริโควิมาเนย ปีระโต คาเมสรณะคาเนสุหะวัฏมิเต มาจายันตุเทวาสละทละวิสุมยะขาคันทัพนาคา
เราทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชา
เราก็เห็นว่าโยมก็มาดูแลที่นี่
ตั้งแต่น้ำทองสีแดง ทองของหอมและผ้าสอาภรณ์เพื่อบูชา
ก็เลย ได้มอบเงิน
พระบรมธาตุอันประดิษฐานอยู่ณ
ไว้
ที่นี้
บำรุงพระธาตุ
ขอน้อมถวายเป็น
ก็มีพระอยู่2องค์ด้วยนะ
บูชา บูชาสังฆบูชาบิดาเทวดาอารักษ์รักษารักษา
แล้วก็จำนวนเงิน 1,200 บาทพร้อมด้วยเครื่องไทยทานชุดสุดท้าย
นี้ และพระสงฆ์สร้างผู้ร่วมบูรณะต่าง
แล้วก็บายสีเราก็ถือว่าสุดท้ายเหมือนกันได้ถวายพร้อมกับเครื่องบูชาทุกอย่างที่นำมา
ขออนุโมทนาความดี นับตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ขอผลบุญทั้งหมดนี้
แล้วก็ นับเป็นลำดับที่
จงเป็นปัจจัยบารมีคุณธรรมทั้งหลายที่เรานี้
24นะ ในสถานที่นี้เราก็ได้ถวายไป
จงมีความปิติดีคือสวนในนาอยู่สถาน
ทั้งหมดเครื่องบูชาทั้งฉัตรทั้งพานพุ่มพานขอขมา
ค้าขายขายกลับมาดีขายพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
สรุปว่าที่สำคัญทุกแห่ง
มีภัยจากธรรมชาติภัยจากความอดอยากภัยจากสงครามต้น
ที่ได้เดินทางมาครั้งนี้
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพจังไรสัพพนอกสิ้นไป
ได้ทำบุญรวมทั้งสิ้น 27,260 บาท นี่เราก็นับย้อนการเดินทางตั้งแต่ครั้งแรก
หากสถานที่อยู่ประจำปีเมืองรักษาชาตินาต่อไปขอ
นี่เราก็จนถึงสุดท้ายในตั้งแต่ตะวันออก
มีความที่เจริญมาเจริญปฏิสังขรณ์
ภาคกลางมาตะวันออกเฉียงเหนือ
ให้พระธาตุให้รุ่งเรืองตลอดทั้งปีเลยเถิด
นี่เราก็รวมทั้งสิ้น5ครั้ง รวมทั้งหมด119แห่ง เราไปทั้งในประเทศแล้วก็ ไปทางประเทศกัมพูชาด้วย ได้ทำบุญรวมทั้งสิ้นประมาณ 165,355 บาท นี่ยังไม่ได้รวมค่าใช้จ่ายที่ไปเขมรอีกด้วย 50,000 กว่าบาท แล้วค่าใช้จ่ายต่างๆรวมทั้งสังฆทาน แล้วล่มก็ถวายทุกแห่งยี่ห้อลีโอ แล้วก็พวกเราก็ช่วยออกค่าเสบียงออกค่าอัลบั้ม ค่าถ่ายม้วนวิดีโอถ่าย วิดีโอ รูปภาพไปด้วย ขอเราก็คงจะต้อง ยุติไว้ในสถานที่ ในครั้งนี้ตั้งแต่ภาคกลางมาถึงภาคอีสาน ก็ได้เดินทางไหว้ พุทธรูป พระธาตุพระบาทคู่บ้านคู่เมืองในแต่ละแห่ง ตั้งแต่สิงห์บุรีอ่างทองลพบุรี นครสวรรค์เพชรบูรณ์อุดรธานีหนองคายนครพนมร้อยเอ็ด
ไอ้นี่ไว้
เราก็ได้มาครบถ้วนจนถึงที่นี่
ไอ้นี่ถวายค่าน้ำค่าไฟเหรอค่าบำรุงพระธาตุเนาะ
มีพระสององค์เราก็ได้ร่วมทำบุญกับท่านด้วย
กวาดตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
กวดลงแสงกวดลงมาจากพระธาตุแล้วก็กวดลงมาหนีแล้วก็ลง
อ๋อจากพระธาตุกวาดมานี่ เขาเอากวาดให้เตรียม
มองลงมาเลยแหละนี่ลงมาเลย
จากพระธาตุลงมานี่เลย
กวดจากพระธาตุลงมาหนีเลยมาหนีแล้วก็เกี่ยวขึ้นไป
เออ ก็บอกให้เตรียมต้อนรับ <laughs> จะมีแขกมาเยือน
ต้นนู้นที่มีแสง
ใช่ไหม ฮะ
ต้นที่มีแสงต้นนั้น
เออ
นี่คือต้นที่ไม่
แสง
แต่ว่าต้นที่เป็นมีก้อนหินอยู่ด้วยกันมันแต่ก่อนมันจะอยู่ตรงนี้
แสง
จะอยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้มันก็ล้มหายแล้วก็ก้อนหินก็เลยหาย
ต้นแต่ก่อนมีต้นยางเหมือนกัน
ครับมีก้อนใหญ่ใหญ่เท่าๆกันนี่นะครับ
มันต้นใหญ่
ใหญ่เท่านี้เลย
คู่ ครับ
มันก็เลยหายไป
ตอนนี้เขาก็เลยมีพระองค์หนึ่งท่านเก่งเรื่องทางพวกกระแสจิตทางในครับท่านบอกว่าอยู่ตรงใต้ตรงนี้แหละท่านเลยมาสร้างพระ
อ๋อ
ครอบไว้
โอ้โหเหนื่อยแย่เลย
พานาแรงเฮ็ดลงมาแปลนเบิดนี่พ้นที่เขาเลยบ่ได้เฮ็ด
ต้นยางมีต้นใหญ่
ครับ
ต้นใหญ่อยู่สองต้นนี่นะ ที่มีแสงขึ้นมานะ
ครับผม
แสงมันเป็นแสงแบบนี้เลยปูแบบว่า
อืม
ลูกจุดธูปอยู่ที่แรกนี่อยู่ผู้เดียวพอดีมันออกแสงมามันว้าวจริงๆก็เลยเอ๊ะว่าสันนี้ก็เลยเอิ้นเด็กหน่อยขึ้นมาเบิ่งว่ามันก็ใหญ่เติบว่าลามาเบิ่งกันเด้อว่าสิมันสิเป็นแสงหยังพอดีขึ้นสามเที่ยขึ้นมาแล้วมันสิเป็นเกี่ยวเกี่ยวไข่ๆควนแล้ว
อืม
นี่เราจะเห็นว่าพระธาตุถึงแม้จะเก่าแก่เพียงใดอานุภาพเป็นความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้เกิดขึ้นปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรม อย่างที่โยมได้เล่าเป็นสำเนียงเสียง ท้องถิ่นนะ
เออไปดูต้นนู้นก็ต้อง
ว่ามี เสียงกวาด
ตัดขึ้น
เอา
ตั้งแต่ตอน
มา
ตีสองกว่า
เมื่อคืนเขากวาดมาแค่นี้ใช่ไหม
จ้ากวดลงมานี่แหละจ้ากวดลงมานี่แล้วก็กลับ
เรามานี่แล้วก็มาเดินอยู่แค่นี้แล้วกัน
ก็ได้ยินมาถึงนี่
แขกบ่รู้ว่ามันขึ้นไปเกิดได้จังได๋สู ก็ยอมรู้ว่า เกิดเองไม่คุณ เกิดเอง
เสียดายว่ามันไม่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ พระธาตุองค์นี้ก็เป็นองค์ใหญ่ในอดีตเคยรุ่งเรืองมาก่อน รุ่นเดียวคราวเดียวหลังพระธาตุพนม3 ปีกันนั้นขอสวัสดีญาติโยมทั้งหลายทุก